เอาเป้าหมายก่อนพี่จันลำปาง FC เขาวางเป้าหมายให้พี่มาไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็คุยกันคร่าวๆนะคุยกับเขาบอกว่าขอเลขตัวเดียวนะเลขตัวเดียวก็1ในถึง9อ่ะนะ
อืม
บอกว่าได้ไหมบอกได้น่าจะได้เพราะว่าตัวลำปางเนี่ยมันมีศักยภาพแล้วตัวก็ไม่ได้ชิ้นเลอะไรเลยนะครับซึ่งเป็นบอลเคยผ่าน
อืม
Thaileague มาหมดเลย ตั้งแต่พวกชลทิศชนคาม
ครับ
หลายคนไอ้สมศักดิ์มุกสิกพันธ์อะไรกันนั่งอยู่
อืม
นะหลายๆคน
อ่าอ่า
ไอ้จงรักไอ้จงรัก
ครับ
ไอ้จงรักเงี้ย
จงรักภักดี
เคยได้
ครับ หลาย
ใช่พวกเอฟซีคำ อภิสิทธิ์นะ
อืม
อภิสิทธิ์คำด้วงอะไรไอ้ นั่นแหละ
เดี๋ยวผมไปดูรายชื่อแป๊บ
ก็ หลายๆ
อืม
ใช่ใช่หลายๆคน
คือ ณตอนเนี้ย คือณตอนเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย คือถูกเปลี่ยนมือไปเป็นของหุ้นส่วนใหม่เรียบร้อยแล้วเทคหุ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นเขาคุยกันนะเราก็คร่าวๆคร่าวๆเราก็ไม่ได้
อ่า ครับ ก็ต้องเอ่ยแบบนี้ก่อนคนลำปางน่าจะรู้แหละอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามาคุยกับพี่ <laughs> เรื่องนั้นคือโอเคว่ากันไปอีกทีหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งแล้วเราไม่พูดถึงแต่โอเคแน่นอนว่ามีคนเข้ามาทำแล้วแหละ
นะ
ถูก นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมดูรายชื่อนิดนึงของลำปาง คือรายชื่อชุดเนี้ยที่พี่ทำเนี่ย พี่ยังส่งต่อใน กันยานี้ประมาณเท่าไหร่ครับ100%เอาเท่าไหร่ที่ยัง100%เนี่ยทำต่อเท่าไหร่
ฮัลโหล รู้สึกว่า ที่แค่โทรศัพท์แกก็ เยอะๆเนี่ยผู้จัดการทีมอ่ะเขาก็บอกว่าบางตัวที่เราไม่ใช้คือจะลดมานิดนึงลดขนาดทีมมานิดนึง
อืม
ลดค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ลดเป้าหมาย
อืม
ก็ดูกันนั่นแหละแต่ก็ไอ้บางส่วนก็ตัดดูก็คุยรายละเอียดเขาบอกแล้วแต่เฮียเลยเฮียจะเอาใครก็แล้วแต่ได้หมดเราสามารถซ้อมได้เพราะเราไม่มีเด็กเราอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพราะเรามาทำทีมฟุตบอล ใครก็ได้นะขอให้มัน
ครับ
ตั้งใจแค่นั้นเอง ให้
ชื่อ
ทางหน้าที่ของผู้ใหญ่
ครับโอ้ชื่อดีๆทั้งนั้นเลยนะสราวุธกองลาภจงรักภักดีทัศพลยอดจันทร์อภิสิทธิ์คำวังอะไรพวกนี้
ใช่ ตัวได้เลยนะเราไปซ้อมพิเศษไปซ้อมได้ เดือนหนึ่งโอ้โหบอกเล่นแบบนี้สบายเลย
อ่า ครับชลทิศจันทคามวิสิตดอนอาจโชคลาภนินแสง สมศักดิ์มุสิกพันธ์โอ
ใช่ตัว้
ตัวเล่นได้ใช้ได้เลยประสบการณ์เยอะนะครับ
ไอ้ทางใต้ก็มาลาเยาอ่ะมาลาเยาอ่ะไอ้มาลาเยาที่เล่นท่าเรือสมัยก่อนดาวซัลโว
อืม มารันยาวก็อยู่นี่เหรอ
แล้วก็ ไอ้ <laughs> มา
ตัวนอกดักลาส
ลาเยา ได้
มีมารันยาวมีดักลาสมีเควิน
ดักลาส
โอ้แล้วก็มี
ก็
โทมัส
พ่อพ่อพ่อเควิน พ่อเควินนี่เป็นผออะคาเดมี่ของเอเวอร์ตันทุกวันเนี้ยอยู่ทุกวันเนี่ย
โอ้โห นะครับ
ไอ้นี่
ตัวนอกตัวนอกใช้สี่
เด็กฝึกกับแจ็ค มันมาที่บ้านคุยกันนะแจ็คตั้งแต่เด็ก ใช้ได้เลยใช้ได้
อ่า ครับ
แล้วตอนนี้ขอที่เสริมอ่ะที่พี่เตอร์เสริมก็โควต้าอาเซียนตอนนี้ได้แล้ว ไอ้ตัวที่มาจาก
อืม
สุโขทัยกองกลางไอ้ลูกครึ่ง มาเลออสเตรเลียใช้ได้เลย
ครับ สรุปใช้ต่างชาติเต็ม steam สี่ราย
ใช่ใช่
เนาะ
เอ็ม
คนไทยก็ไปดูไปทำลดขนาดทีมแล้วก็ส่งชื่อว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
แต่ไม่เป็นไรยังมีเวลาเพราะว่านักบอลเก็บตก <laughs> มีเวลาเก็บตก
ครับ ถูก ใช่ ใช่
ใช่
เป้าหมายคือขึ้น Thaileague ถูกปะ
ที่คุยกับข้าวเฮียก็บอกว่าให้เวลามึง3 ปี
อ่า3 ปี
บอกว่าให้เวลาสาม ให้พาขึ้น Thaileague ให้ได้
โอ
แล้วก็จะเอาตัว้ไหนบอกเขาจะเอามาให้
อ่าโอ้
ได้ อ่า
โอ้ไปทำบุญด้วยอะไรเลยพี่เนี่ย
ก็เนี่ยครั้งแรกที่ทำฟุตบอลแล้วก็ได้มีโอกาส
เออเออเออ
เป็นครั้งแรกจริงๆ
ใช่ อืม
กรรมการสูงสุดก็15,000 ที่นี่เด็กหมอนวดของลำปาง29,000
ครับ โอ้โห เออนะมีบุญนะพี่นี่ได้ใช้เงินละ
โอ้โห ไอ้เยอะบอกว่า เยอะๆก็คนจีนเนี่ยเยอะๆครับแกเป็นคนจีนเขาบอกว่าไอ้เหี้ย มีเงินนี่มึงจะทำทีมเป็นปะวะมึงเคยทำทีมกระจอก
<laughs> เออเออจริงจริง
เดี๋ยวมึงซื้อกูไม่เป็น
เออเออเออ
ที่เนี่ยบางทีนักเตะ เตะรุ่นน้องแล้วบางทีจับบอลยังได้เข้าปากเลยเดือนละ70,000กูยังงง
เออจริงของแกนะ
เราไม่ได้ว่า
เออครับ
เออ
อันนี้คุยกันขำๆนะเออนี่รู้สึกว่าเดี๋ยวรอดูว่าพี่ซื้อเป็นไม่เป็นนะ <laughs> สามปีขึ้น Thaileague นะลำปางนะ
3ปี 3 ปี
ครับ